สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ กิจไทยอินเวอร์เตอร์รุ่น หนึ่งพัน วัตต์ ตัวนี้เป็นของลูกค้าจากจังหวัดแพร่นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าซื้อ มาจากร้านค้าออนไลน์ แอปสีชมพู ใช้งานได้ประมาณ สอง อาทิตย์นะครับ เครื่องก็ มีการเปิดไม่ติดนะ ในเบื้องต้นผมตรวจเช็คแล้วนะครับ มีการช็อตอยู่ทางฝั่ง ดี ซี นะครับ เมื่อจ่ายไฟเข้าไป จะเห็นว่า จะมีกระแสไหลทันทีนะครับ ไฟเหลือศูนย์โวลต์ ก็เครื่อง ช็อตอยู่ทางฝั่ง ดี ซี นะครับ ก็คาดว่า น่าจะมี MOSFET Converter ช็อต ลูกค้า ใช้งานกับแผง สี่ร้อยสามสิบ วัตต์ สองแผงเนาะ จริงๆมันก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ แผง สี่ร้อยสามสิบ วัตต์ แค่สองแผง นะครับ แต่ทีเนี้ย ตามสเปค ก็บอกว่ารับได้ สิบแปดถึงหกสิบ โวลต์ แต่ ต้องดู MOSFET Converter อีกทีนึงว่าใช้เบอร์อะไรนะครับ บางทีตามสเปคเขียนมาว่า รับได้ถึง หกสิบ แต่ว่า MOSFET อาจจะใช้ไม่ถึง ผู้ ผู้ใช้งานเนี่ยเข้าใจว่ามันรับแรงดันได้สูง ก็เอาแผงที่มีแรงดัน สี่ห้าสิบโวลต์อะไรประมาณนี้มาใช้ มันก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ เพราะว่าผมเจอ หลายๆตัวที่ เขียนบอกว่ารับแรงดันได้ถึงหกสิบ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วมันรับได้แค่ประมาณ ไม่เกิน สี่สิบห้า โวลต์นะครับ ถ้าเกินนี้ไปก็จะมีปัญหา อันนี้ ขนส่งมาไอตัว ตัวนี้มันจะมีสายเซ็นเซอร์ ซี ที ด้วย มันใช้กันย้อนได้นะรุ่นนี้ อันนี้จะเป็นสาย เซ็นเซอร์ ตรวจจับกระแสนะครับ เพื่อเอาไปคล้องกับ สายเมนไฟฟ้าเพื่อใช้ระบบกันย้อนนะครับ บริเวณ ตรงนี้ งอ โดนกระแทกไม่รู้ว่าอันนี้โดนกระแทกมาตอนที่ส่งมาให้ผมหรือว่าเป็นมาก่อนหน้านี้นะ ขนส่งแต่ลูกค้าเขาก็แพ็คใส่กล่องมาสองชั้นเนี่ยนะไม่น่า น่าจะเป็นมาก่อนหน้านี้ไม่น่าจะเป็นตอนที่ส่งมาให้ผม เพราะลูกค้าส่งมามีกล่องของมันชั้นหนึ่งแล้วก็มีกล่องพัสดุข้างนอกอีกชั้นหนึ่ง นี่งอเดี๋ยวลองดูนะถ้าผมถ้ามันดัดได้เดี๋ยวผมดัดกลับให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าตาข้างในมันหน่อยมาแกะซ่อมนะฮะว่าไอตัว เนี้ยมีกันย้อนเนี่ยผมก็เพิ่งเพิ่งซ่อมเป็นตัวแรกนะเพิ่งเจอเป็นตัวแรกนะครับว่ามันไอรุ่น หนึ่งพัน วัตต์ตัวนี้มันมี อ่าระบบกันย้อนวงจรด้านใน ยังไม่เคยเห็นนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง อ่ะครับก็มาดูภายในตัวเครื่องเนาะ อ่า ตัว วงจรจะแตกต่างจากกิจเงินกิจทองรุ่นก่อนๆเนาะ นะครับเพราะตัวนี้มันมันมีกันย้อนด้วย อ่าบอร์ดสีดำนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ อ่าวงจรภายใน ตัวเครื่องมี MOSFET ช็อตนะครับอยู่ในตำแหน่งนี้ถอดออกมาแล้วอันนี้เบอร์ MOSFET อ่าดูจากเบอร์ตามอ่าสเปคตามเบอร์ก็อยู่ที่ อ่าห้าสิบแอมป์หนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์เนาะสเปคของ MOSFET ในเรื่องของแรงดันโอเคเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์หารสองเหลือเจ็ดสิบห้าโวลต์ก็แรงดันของ MOSFET เนี่ยรับได้สูงกว่าสเปคของกิจไทยที่ระบุไว้ แต่ว่ากระแสผมดูแล้วว่ามันน่าจะน้อยไปหน่อยนึง นะครับ ห้าสิบแอมป์ ห้าสิบแอมป์หนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์ อ่าจริงๆกระแสน่าจะสัก ร้อยแอมป์เนาะ มัน มันก็น่าจะดีกว่านะครับแต่ถามว่าจริงๆแล้ว อ่า ตามสเปคกิจไทย หนึ่งพัน วัตต์เนี่ยเวลาทำงานมันมีการดึงกระแสทางฝั่ง ดี ซี ถึงห้าสิบแอมป์ไหมมันมันก็ไม่ถึงหรอกแต่ว่าถ้า MOSFET มีการเผื่อสเปคขึ้นไปเยอะๆก็มันก็ดีแหละแต่ว่ามันก็สเปคสูงก็ มีปัญหาในเรื่องต้นทุนการผลิตเนาะ อ่าเราก็ไม่รู้ว่าโรงงานเขา มันผลิตเยอะมันก็สเปคสูงเพิ่มต้นทุนหลายๆตัวมันก็เป็นต้นทุนที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เขาก็เลยใส่สเปคมาที่มันสามารถใช้งานได้ เอาสเปคที่พอ สามารถใช้งานได้นะอาจจะลดต้นทุนหรืออะไรก็แล้วแต่ อ่ะโอเคเดี๋ยว เปลี่ยน MOSFET นะครับแล้วเดี๋ยวมาทดลองเครื่องกัน ครับก็เปลี่ยน MOSFET เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวมา ทดลองเครื่องนะครับว่าจะทำงานได้ปกติหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวจ่ายไฟ ดี ซี สี่สิบสองโวลต์ limit กระแสไว้ที่สามแอมป์ก่อน นะครับดูว่าเครื่องทำงานได้หรือเปล่า จ่ายไฟเข้ามาแล้วนะครับ อ๋อพอจ่ายไฟเข้ามาเนี่ยเครื่องมันทำงานเลยนะไอ้สวิตช์ หน้าเครื่อง ไม่ใช่สวิตช์ปิดเปิดนะครับ เป็นสวิตช์สำหรับ เอาไว้ on off ซี ที เนาะ ตัวเครื่องไม่มีสวิตช์ปิดเปิดนะ เมื่อจ่ายไฟเข้ามาเครื่องจะทำงานเลย นะครับ ถ้าเราต้องการ ปิดเปิดเครื่องต้องต้องมีเบรกเกอร์แผงเนาะ ถ้าเราใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ก็ต้องมีเบรกเกอร์เอาไว้ตัดไฟ นะครับ เพราะว่าเครื่องมันทำงานเลย มีไฟสีเขียวกระพริบเนาะ แต่ว่า เหมือนจะไม่มีการผลิตไฟนะครับ ยังเป็นศูนย์วัตต์อยู่ เออผมไม่แน่ใจว่ามันต้องมี ซี ที ด้วยหรือเปล่า อันนี้ ตำแหน่ง ซี ที ก็ off อยู่เนาะเดี๋ยวผมลอง on ดู on ซี ที ดู อ่าพอ on ไปที่ตำแหน่งอ่าพอ ซี ที ไปอยู่ที่ตำแหน่ง on นะครับ ไฟสีเขียวกระพริบ ที ที อ่าเริ่มมีการผลิตไฟออกมานะอ่ามีการผลิตไฟออกมาแล้ว ต้องได้อยู่ที่ราวๆร้อยวัตต์นะครับถึงจะถือว่าปกติ หนึ่งร้อยสิบวัตต์ ร้อยสิบเอ็ดวัตต์ อ่าถือว่าประสิทธิภาพดีอยู่นะ ซึ่งโดยปกติผมทดสอบพวก อ่า กิจเงินกิจแดงพวกนี้มันจะได้อยู่ประมาณร้อยต้นๆเนาะแต่ตัวนี้ อ่าวิ่งขึ้นไปถึงร้อยสิบวัตต์ก็ถือว่าประสิทธิภาพโอเคแต่มาใกล้เคียงกันแหละนิดหน่อยนะครับ แต่ถือว่าประสิทธิภาพก็โอเคอยู่นะร้อยสิบวัตต์ร้อยสิบเอ็ดวัตต์ โอเคตอนนี้ทำงานได้ปกติแล้วเอ๊ะแต่ผมงงกับ ซี ที เนาะต้องสวิตช์ต้องไปอยู่ตำแหน่ง on เนาะ ถึงเครื่องจะทำงานถ้ากลับมาที่ตำแหน่ง off เครื่องจะเหมือนเหมือนมัน standby เนาะ ไม่มีการผลิตไฟเป็นศูนย์วัตต์เหมือนเดิมเนาะ เออก็งงๆกับ อ่า ซี ที เหมือนกับว่า ถ้าสมมุติเราใส่ ซี ที ไปอยู่ที่ตำแหน่ง on มันจะ มีกันย้อนการกันย้อนหรือเปล่ายังไงไม่เข้าใจเนาะ เพราะว่าลูกค้าเขาไม่ได้ ก็ไม่ได้อ่าใส่ตัว ซี ที มาให้คือเขาไม่ได้เอาตัว ซี ที ใส่กล่องมาด้วยก็เลยลองไม่ได้ลองได้แค่นี้ก็คือ อ่ะเครื่องเนี่ยโอเคทำงานทำงานและทำงานปกติแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวประกอบประกอบปิดฝาแล้วเดี๋ยวมา test ที่ กำลังวัตต์สูงๆอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะครับก็เดี๋ยวมา test ที่ กำลังวัตต์สูงๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะผมจะใช้กระแสที่ สิบแปด แอมป์แรงดัน สี่สิบสอง โวลต์ อ่ะจ่ายไฟเข้ามา ถ้าตัว grid tie inverter ทำงานได้ปกติจะต้องผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆหกร้อยวัตต์นะครับ มาดูกำลังวัตต์ กำลังวัตต์อาจจะขึ้นช้านิดนึงเนาะ ถ้าเป็นกริดเงินรุ่นเก่าๆมันจะขึ้นค่อนข้างเร็วอันนี้ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป ต้องได้ราวๆหกร้อยวัตต์นะครับถึงจะถือว่าปกติ อ่าก็ อยู่ราวๆหกร้อยนะครับ ถือว่าตัวเครื่องทำงานได้ปกตินะอ่าเราหกร้อยสามวัตต์ โอเคนะครับ ตัวพัดลมอ่าพัดลม พัดลมดูดเข้าเป่าออกทางนี้เนาะ ตัวพัดลมเนี่ยเมื่อตอนมันทำงาน ตอนแรกมันมีมีเสียงด้วยนะ เออพัดลมมัน แต่ตอนนี้ปกติแล้ว พัดลมมันเพิ่งใช้งานได้สองอาทิตย์ไม่น่าจะ มีปัญหาได้เร็วเนาะเออทำงานตอนแรกมันมีเสียงเหมือนกับตัวแกนบูทมันฝืดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเช็คให้แล้วกันพัดลม ลองหยอดน้ำมันให้ แต่ลูกค้าเพิ่งซื้อมาได้สองอาทิตย์เองไม่น่าจะมีปัญหาเนาะพัดลม อ่ะโอเคครับก็ สรุปงานซ่อมนะฮะ Gridtime อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับอาการคือเปิดไม่ติดนะ ลูกค้าใช้งานได้ประมาณสองอาทิตย์กับแผงสี่ร้อย สี่ร้อยสามสิบวัตต์หรือสี่ร้อยห้าสิบวัตต์สองแผงนี่แหละ ผมจำไม่ค่อยได้ ลูกค้าก็แจ้งไว้แหละ นะครับสี่ร้อยสามสิบนะสองแผง ใช้ได้ประมาณสองอาทิตย์ตัวเครื่องมีอาการเปิดไม่ติดนะครับ สาเหตุการเปิดไม่ติดก็คือ MOSFET converter short นะครับ มี MOSFET converter short ส่วนต้นเหตุผมก็อันนี้ไม่ทราบนะว่ามันเกิดจากอะไร ทำไมถึง MOSFET มันช็อตได้นะฮะ ก็ต้องลองดูลูกค้าซ่อมแล้วก็ต้องไปใช้งานดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าไปใช้แล้วมันยังเสียอีกเนี่ยต้องต้องหาสาเหตุแล้วว่า เออมันสรุปว่ามันเป็นเพราะอะไรถึงมัน ใช้แล้วมันช็อตนะครับ แรงดันแผงมันสูงเกินหรือเปล่ามันกี่โวลต์อะไรประมาณนี้นะ อ่า บางที อะไรเนี่ยอะไรพวกเนี้ยนะครับอะไรจากจีน ดูจากเบอร์ก็ไว้ใจไม่ได้นะครับเบอร์อาจจะสเปคสูงแต่ว่า ตัว MOSFET จริงๆสเปคไม่ถึงแต่ว่าเบอร์เขียนสเปคเวอร์วังอลังการก็มีนะมีเจอเจอค่อนค่อนข้างบ่อยนะครับสเปคไม่ถึงแต่ว่าเบอร์เบอร์ไม่ตรงกับสเปคของ MOSFET นะฮะ เอาเบอร์สเปคสูงๆมาสกรีนมาติดนะครับแต่ MOSFET ไม่ได้สเปคก็มี อ่ะครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิปผิดพลาดการใดขออภัยไว้พบ กันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ